สวัสดีครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็จะขอเล่าในหัวข้อเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการสำหรับบุคลากรหญิงนะครับ ซึ่ง ในการศึกษา ในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมาจากงานวิจัยที่ได้ดำเนินการศึกษานะครับ สาเหตุหลักก็คือเมื่อเรามองในภาพของความเป็นผู้ประกอบการโดยทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในระดับโลกหรือว่าในระดับภูมิภาคเนี่ยเราจะพบว่าสัดส่วนของผู้ประกอบการที่เป็นชายเนี่ยมีมากกว่า ผู้ประกอบการที่เป็นหญิงนะครับดังนั้นในงานศึกษาวิจัยนี้เนี่ยผมจึงได้ ศึกเลือกในการศึกษาบุคลากรหญิงโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของความตั้งใจที่ จะไปเป็นผู้ประกอบการนะครับโดยที่ กรอบในการศึกษาก็คือเลือกนะครับศึกษาในกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็การบริการเพราะว่าจริงๆก็เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทยด้วยนะครับในการเก็บข้อมูลก็คือมีการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สี่ร้อยสิบหก คนนะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่มีประสบการณ์ทำงานในธุรกิจเช่นโรงแรมหรือธุรกิจบริการนะครับ ในการศึกษานี้นะครับมีปัจจัยที่ เป็นปัจจัยหลักเลยคืออยากจะรู้ว่ามี ในการพัฒนาความตั้งใจเป็นผู้ประกอบการเนี่ยของบุคลากร หญิงเนี่ยนะครับมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับโดยสรุปก็คือปัจจัยที่มีผลมากที่สุดในการที่จะไปเป็นผู้ประกอบการก็คือการที่มีทัศนคติในการยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจาก ธุรกิจนะครับเพราะว่าถ้าหากเรามีทัศนคติ ที่ดีในการทำธุรกิจ นะครับ อันนี้ก็จะส่งผลต่อความตั้งใจเป็นผู้ประกอบการนะครับปัจจัยที่มีผลรองลงมาก็คือการรับรู้ในความสามารถของตนของตนเอง นะครับซึ่ง ปัจจัยตัวนี้เนี่ยอาจจะมองเหมือนกับเป็น ความมั่นใจในตนเองด้วยนะครับว่าเป็นความเชื่อว่าเราสามารถ ทำได้นะครับซึ่ง ในการศึกษานี้นะครับก็พบว่าการที่ บุคลากรเนี่ยมีความรู้พื้นฐาน หรือว่ามีทักษะในเรื่องของการเงินการลงบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เขาเนี่ยมองเห็นความสามารถของตนเองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนปัจจัยที่มีอิทธิพล อันดับที่สามก็คือการคล้อยตามกลุ่มอ้างอิงนะครับซึ่งในส่วนนี้หมายถึงการที่คนรอบๆข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อน หรือคนที่ เรานับถือเนี่ยมีความสนับสนุนมีการสนับสนุนมีความคิดว่า เราสามารถเป็นผู้ประกอบการได้เนี่ยอันนี้ก็จะมีผลที่สำคัญ และปัจจัย สุดท้ายนะครับที่มีอิทธิพลต่อความตั้งใจเป็นผู้ประกอบการก็คือเราเรียกว่าการเสริมสร้างอำนาจในงาน ซึ่งหมายถึงการที่บุคลากรมีโอกาสได้รับผิดชอบมีโอกาสได้ตัดสินใจ ในกรอบหน้าที่การงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลนะครับ โดยสรุปก็คือในการศึกษา เรื่องนี้เนี่ยสามารถมีข้อเสนอแนะดังนี้ดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือการที่มีผู้ประกอบการ ที่ประสบความสำเร็จ มีการถ่ายทอด มีการเล่าประสบการณ์นะครับ มีการแชร์ความรู้ในการเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้จะเป็นการเสริมสร้างทัศนคติในการรับความเสี่ยงที่จะเป็นผู้ประกอบการได้นะครับ นอกจากนั้นก็คือตัวบุคลากรเอง หากมีการเสริมสร้างความรู้ ในสิ่งต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการบริหารรายรับรายจ่าย ความรู้ทางการเงินเนี่ย อันนี้จะทำให้เขามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นคนรอบข้างนะครับ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัว ก็จะมีส่วนสำคัญในการสนับสนุน แล้วก็การที่มีโอกาสได้ฝึกได้ทำงาน มีความรับผิดชอบ มีโอกาสได้ตัดสินใจในหน้าที่การงาน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ นะครับ ในส่วนนี้ถ้าหากมีความสนใจในการอ่านเป็นรายงานฉบับเต็มนะครับ ก็สามารถ อ่านได้นะครับในบทความตามเอกสารอ้างอิงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ